พอผมได้ใช้ก็เลยมาป้ายยานะครับกับแว่นถนอมสายตา OPHTUS รุ่น Zero ที่มีเลนส์ตัวล่าสุดอย่าง Retina X Amber เรียกว่าเล่นเกมนานแค่ไหนก็ไม่ปวดตาเลยสักนิด และทีเด็ดก็คือขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลก ใส่พร้อมหูฟังนานแค่ไหนก็ไม่เจ็บหู เรียกว่าเป็นแว่นที่คิดขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์เพราะขนาด pro player และสตรีมเมอร์ชื่อดังยังเลือกใช้ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลด 100 บาท จัดไปดีครับ ถูกขนาดนี้ ถ้าพูดถึงคลินทาหรือที่ชาวโลกรู้จักกันในชื่อ symbiote เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าประวัติเรื่องราวรวมถึงต้นกำเนิดในปัจจุบันเนี่ยถ้ากลับมาอัปเดตกันอีกทีมันกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกไปเลยและเดี๋ยวเรามาฟังประวัติของเวนอมแบบเต็มๆพร้อมกับเรื่องราวที่จะนำไปสู่สงครามที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ย้อนอดีตแบบรวบรัดถึงต้นกำเนิดของ symbiote คือตอนแรกเนี่ยนาวได้ทำสงครามกับเซเลเชียและพ่ายแพ้ เขาจึงใช้พลังสร้าง symbiote ขึ้นมาเพื่อเป็นกองทัพรุกรานจักรวาล และหลังจากที่ส่งพวก symbiote ออกไปทำลายอารยธรรมทั้งหมด เจ้าพวกปรสิตเนี่ยก็ได้รวมเข้ากับสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญา และก็ส่งต่อความนึกคิดให้การผ่านเครือข่าย จนพวกมันร่วมใจกันก่อกบฏกับนาวเทพผู้สร้างโดยการรวบรวม symbiote จำนวนนับล้านล้านมาควบแน่น จนเกิดเป็นดาวเคราะห์เทียมที่มีนาวถูกขังอยู่ตรงใจกลาง ซึ่งในภายหลังพวก symbiote ที่ต้องการจะชุบตัวและปกปิดชาติกำเนิดอันดำมืดของตัวเองเนี่ยก็พากันเรียกตัวเองว่าคลินทาที่แปลว่ากรงขังในภาษาของพวกมัน อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งจะได้รับการเปิดเผยก็คือเส้นทางของ symbiote เวนอมที่กว่าจะเดินทางมาถึงโลกเนี่ยมันต้องเจอกับอะไรบ้าง คือแรกเริ่มเลยเนี่ยดาวของคลินทานั้นถูกค้นพบโดยนักสำรวจชาวครี ซึ่งตอนที่เจอเนี่ยพวกครีก็คิดว่า symbiote เป็นแค่ปรสิตโง่ๆก็เลยจับมาตัวหนึ่งเพื่อทดลอง และพอรู้ถึงประโยชน์ของมันครีก็ใช้ symbiote ที่จะกลายเป็นเวนอมทีหลังเนี่ยสร้างสุดยอดทหารเพื่อใช้ในการรบกับพวกสกรัลโดย host คนแรกของ symbiote เวนอมนั้นเป็นชาวครีที่มีชื่อว่าเทลคา การผสานกับเทลคานั้นมีเรื่องราวมากมายครับ แต่ว่าการผจญภัยของทั้งคู่เนี่ยจบลงในภารกิจช่วยเหลือตัวประกัน เมื่อพวกเขาถูกพวกสกรัลไล่ต้อน เทลคาก็บอกให้ชาวครีทั้งหลายหนีไปโดยเอา symbiote ไปด้วย แต่ตอนนั้นเนี่ยเจ้า symbiote ที่เทลคาฝากไว้กลับหนีไป แล้วจับพลัดจับผลูไปอยู่ใน Battle World โดยฝีมือของบียอนเดอร์ เหตุการณ์ลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเลยก็คือหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราทั้งหมดเข้าใจมาตลอดว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็น host ชาวโลกคนแรกของ symbiote แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ เอาล่ะผมให้ทายว่าใครกันนะ ที่เป็น host คนแรกของเวนอม โอเค หมดเวลาคำเฉลยก็คือเจ้าหมอนี่ครับ ในปี 2015 นั้นมีเรื่องราวเพิ่มเติมโดยเล่าย้อนไปในอีเวนต์ Secret War ครั้งแรกว่า Deadpool เนี่ยเป็นคนค้นพบ symbiote เป็นคนแรก คือพี่แกก็คิดว่านี่เป็นสสารที่เปลี่ยนรูปได้ Deadpool ก็เลยเอา symbiote มาสวมและใช้แปลงร่างเล่น เล่นไปได้สักพัก Deadpool ก็รู้สึกว่าเอ๊ะไอ้นี่มันเป็นสิ่งมีชีวิตนี่วาสัมผัสได้เลยนะว่าแกเนี่ยมายุ่งกับความคิดของฉันออกไปออกไปเดี๋ยวจะติดเชื้อบ้าเอานะพอเดดพูลเอา symbiote ไปเก็บที่ปีเตอร์ก็เข้ามาหาชุดเปลี่ยนพอดีเพราะการต่อสู้ข้างนอกเนี่ยทำให้เสื้อผ้าของสไปเดอร์แมนขาดวิ่นและเพื่อจะปกปิดตัวเองเนี่ยปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็อยากจะได้ชุดใหม่ไงครับ เอาละเอาละพอมาถึงตรงนี้เนี่ยไทม์ไลน์ก็จะบรรจบกับเรื่องที่เล่าไปแล้วนะครับในประวัติของเวนอมใน part แรก ช่วงเวลาที่ symbiote รวมร่างกับปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยมันก็ซึมซับและเรียนรู้พลังในการปีนป่ายกำแพงและการพ่นใยแบบที่สไปเดอร์แมนทำรวมถึงปณิธานที่ต้องการจะต่อสู้กับอาชญากรก็ทำให้ symbiote แอบควบคุมร่างของปีเตอร์ออกไปทำหน้าที่ตอนกลางคืนทำให้เขาอ่อนเพลียเหมือนคนนอนไม่พอทีนี้ปีเตอร์ก็รู้สึกแปลกๆครับเขาก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากแฟนตาสติกโฟร์ให้ช่วยแยกไอชุดประหลาดเนี่ยออกให้หน่อยเพราะตอนนี้มันเริ่มเกาะติดจนถอดไม่ออกแล้วรีดริชาร์ดก็เลยใช้คลื่นโซนิกไล่ symbiote ออกจากปีเตอร์และขังมันเอาไว้ ตอนแรกที่ถูกไล่ออกจาก host ที่ชอบที่สุดเนี่ย symbiote ก็พยายามอีกหลายครั้งที่จะกลับไปรวมกับปีเตอร์ปาร์เกอร์แต่พอลองแล้วกี่ทีก็ไม่สำเร็จ symbiote ก็เริ่มโกรธแค้นที่ตัวเองถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าประจวบเหมาะกับการที่มันได้รวมร่างกับนักข่าวอย่างเอ็ดดี้บร็อกที่เพิ่งจะตกงานเพราะสไปดี้ซึ่งเมื่อสองสิ่งมีชีวิตที่เกลียดสไปเดอร์แมนมารวมกันเป็นหนึ่งนี่จึงเป็นต้นกำเนิดของวายร้ายนามว่าเวนอม ในฐานะ supervillain เวนอมกลายเป็นภัยคุกคามของสไปเดอร์แมนที่ยากจะรับมือแต่ในเวลาต่อมามันก็ค่อยๆหันมาเป็นฝ่ายธรรมะทีละนิดทีละนิดเอาเป็นว่าผมขอ skip timeline ตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไปตรงกับคลิปเก่าเพราะฉะนั้นเราจะข้ามมาที่ยุคปัจจุบันเลยก็แล้วกัน แม้จะเคยเปลี่ยน host หลายต่อหลายครั้งแต่เอ็ดดี้บร็อกก็เป็น host ที่เวนอมผูกพันอย่างที่สุดอย่างช่วงหนึ่งที่ชีวิตพลิกผันจนได้รวมร่างกับแฟลตทอมสันจนกลายเป็น Agent เวนอมรวมออกตะลุยพิทักษ์อวกาศร่วมกับทีม Guardians of the Galaxy จนกระทั่งมันได้พบกับดาวคลินทาซึ่งที่นั่นเวนอมก็รับการซ่อมแซมจนกลายเป็น symbiote ฝ่ายคุณธรรมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกลับมาที่โลก Agent เวนอมกลับถูก FBI ตามล่าเพื่อที่จะจับ symbiote กลับไปและพอถูกไล่ต้อนมากๆเข้าเวนอมก็โกรธจนทิ้งแฟลตและไปหา host คนใหม่คือช่วงที่ผจญภัยในห้วงอวกาศกับแฟลตเนี่ย symbiote ก็ได้ความสามารถในการสร้างร่างกายของตัวเองโดยไม่ต้องมี host ในเวลาสั้นๆซึ่งหลังจากที่เวนอมซมซานไปหา host คนใหม่ที่เหมาะสมเขาก็ได้รวมร่างกับลีไพรส์ซึ่งเป็นลูกกระจอกที่ทำงานให้แก๊งอาชญากรรมพอรวมร่างปุ๊บเวนอมเนี่ยอยากจะเป็นฮีโร่แต่ลีกลับไม่อยากเป็นแถมเขายังบังคับเวนอมให้ลงมือฆ่าคนอีกงานนี้เล่นเอาเวนอมซึมไปเลย หลังจากที่ใช้ symbiote ก่อความเดือดร้อนในที่สุดมันก็นำไปสู่การเผชิญหน้ากับสไปเดอร์แมนซึ่งในการต่อสู้เนี่ยตัวเวนอมเองก็ไม่ไหวกับลีแล้วเหมือนกันครับส่วนปีเตอร์เองก็บอกว่านายเนี่ยกลับมาอยู่กับฉันไหมล่ะเราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอเจ้าเวนอมก็คิดว่าก็ดีเหมือนกันนะกลับไปรวมกับปีเตอร์เนี่ยมันก็จะได้เป็นฮีโร่อย่างที่หวังแต่พอจะพุ่งเข้าใส่ปีเตอร์กลับหักหลังด้วยการจับ symbiote ยัดกรงแล้วส่งให้พวก FBI ทำให้เวนอมโกรธและเกลียดสไปดี้ที่บังอาจมาหลอกเขา ระหว่างที่เวนอม symbiote กำลังถูกส่งตัวเอ็ดดี้บร็อกที่ทำงานอยู่ใน FBI ในช่วงเวลานั้นก็ได้แอบไปช่วยมันออกมาทำให้ทั้งคู่กลับมารวมกันเป็นเวนอมอีกครั้งหนึ่งแต่การกลับมารวมตัวในครั้งนี้มันต่างออกไปจากเดิมคือตอนแรกเนี่ยนะครับทั้งเวนอมและเอ็ดดี้ก็เริ่มจะพลิกบทบาทมาเป็นตัวละครฝ่ายธรรมะซึ่งการร่วมมือกันมันก็ควรจะออกมาดีถูกไหมมันไม่เป็นอย่างนั้นสิครับเพราะเจ้าเวนอมเนี่ยเริ่มมีความคลุ้มคลั่งและมีความหวงร่างต้นอย่างเอ็ดดี้โดยไม่รู้สาเหตุยกตัวอย่างเช่นพอตกกลางคืนเนี่ยเวนอมก็จะสะกิดและเฮ้ยเอ็ดดี้เอ็ดดี้ออกไปปราบวายร้ายกันว่ะพวกเราแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยเวนอมกลับลงมือกับคู่ต่อสู้หนักเกินความจำเป็นอย่างพวกโจรขโมยที่ไม่ทำร้ายใครเนี่ยเวนอมก็ยังเล่นงานซะเกือบตาย พอเอ็ดดี้รู้สึกไม่สบายใจในสิ่งที่คู่หูทำเนี่ยเขาก็ไปปรึกษากับบาทหลวงซึ่งบาทหลวงก็พูดประมาณว่าถ้ารวมกันแล้วถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำเนี่ยนะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆเหรอและพอเวนอมได้ยินบาทหลวงพูดแบบนี้เนี่ยมันก็รู้สึกไม่โอเคนะครับเอ็ดดี้ก็เลยขอตัวกลับก่อนแต่ในเวลาต่อมาเจ้าเวนอมก็ควบคุมร่างของเอ็ดดี้และกลับไปทำร้ายบาทหลวงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อเอ็ดดี้บร็อกรู้ว่ากำลังมีบางอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยเขาก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากบริษัท Alchemax ซึ่งผลวิเคราะห์ก็ได้บอกว่าในเลือดของเอ็ดดี้เนี่ยมีสารบางอย่างที่ออกฤทธิ์ต่อต้าน symbiote ซึ่งไอสารตัวนี้น่าจะได้มาในขณะที่เขาทำงานให้ FBI โดยผลของไอสารตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงระบบการเผาผลาญเพื่อทำให้ร่างกายของเอ็ดดี้ไม่เหมาะเป็น host ของ symbiote อีกต่อไปส่งผลให้เกิดความเสียหายกับเวนอมโดยไม่รู้ตัว อ่ะแล้วทีนี้ทำไงดีเนี่ยไม่ต้องตกใจไปครับเพราะตอนนั้นลิส อาลัน CEO ของ Alchemax ได้ยื่นข้อเสนอว่าถ้าเอ็ดดี้ยอมช่วยจับตัวสเตกรอนที่ขโมยสูตรยาและอุปกรณ์ของ Alchemax ไปสร้างกองทัพมนุษย์ไดโนเสาร์เธอจะช่วยผลิตยาปรับสมดุลให้ซึ่งตอนนั้นเวนอมก็ได้ร่วมมือกับมูนเกิร์ลและเดวิลไดโนเสาร์จับกุมตัวสเตกรอนได้สำเร็จพอเสร็จงานปุ๊บลิสก็ทำตามสัญญาครับและดูเหมือนว่าปัญหาในการอยู่ร่วมกันระหว่างเอ็ดดี้กับเวนอมเนี่ยได้ถูกแก้ไขแค่ชั่วคราวเท่านั้น ทั้งเวนอม symbiote และเอ็ดดี้บร็อกเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการมากๆเลยล่ะครับและการเป็นคู่หูของมันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือเอ็ดดี้เนี่ยเคยบอกว่าการรวมกับเวนอมในช่วงแรกเนี่ยมันเหมือนมหาสมุทรแห่งความมืดที่พยายามจะกดเขาให้จมดิ่งด้วยโทสะกับความหิวโหยถึงแม้จะมีหลายครั้งที่เวนอมพยายามจะทิ้งเอ็ดดี้ไปหา host ที่แข็งแกร่งกว่าแต่ในที่สุดมันก็ได้เรียนรู้ถึงคำว่าคู่หูและครอบครัว ในหน้าหนังสือการ์ตูนที่ถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับเวนอม symbiote เคยได้ให้กำเนิดลูกมาแล้วถึง 6 ตัวด้วยกันส่วนตัวละครที่โด่งดังที่สุดน่าจะเป็นคาเนตซึ่งลูกๆทั้งหมดของเวนอมเนี่ยทั้งดังและไม่ดังเนี่ยต่างคนต่างก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมสุดบัดซบถ้าไม่เป็นวายร้ายแบบสุดโต่งก็ถูกพวกมนุษย์ใช้งานและทดลองอย่างโหดร้ายพอถึงเวลาที่ต้องให้กำเนิดลูกตัวที่ 7 เวนอมจึงพยายามให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้ลูกคนใหม่ต้องซ้ำรอยพี่ๆอีกแล้วคือตอนนี้ก็ตลกดีนะครับเพราะว่าทางเอ็ดดี้นี่ก็มีตื่นมาอ้วกกลางดึกเหมือนคนแพ้ท้องด้วยแถมในช่วงที่ท้องแก่มากๆเวนอมยังถูกหน่วยต่อต้าน symbiote ของ FBI ตามล่าจนสไปเดอร์วูแมนมาช่วยเอาไว้เรียกว่างานนี้ต้องหนีกันหัวซุกหัวซุนเลยทีเดียว ในช่วงใกล้คลอดเนี่ยนะครับที่พึ่งของเอ็ดดี้และเวนอมในตอนนั้นก็คือ Alchemax บริษัทที่เคยร่วมงานและเคยให้การช่วยเหลือพวกเขามาโดยเฉพาะดร.สตีฟที่เป็นคนคิดค้นเซรุ่มเพื่อแก้อาการป่วยของเวนอมคือดร.สตีฟเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นหมอตำแยทำคลอดเลยก็ว่าได้โดยในระหว่างคลอดเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกกว่าปกติครับอย่างตอนที่เวนอมให้กำเนิดคาเนตเนี่ยเอ็ดดี้แทบจะไม่รู้สึกอะไรนะครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวนอมคลอดลูกออกมาแต่คราวนี้เอ็ดดี้กลับรู้สึกเจ็บปวดทรมานซึ่งดร.สตีฟก็วิเคราะห์ว่าไอเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับมันคงจะเกิดจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมามั้งทั้งการได้กลับไปดาวคลินทาทั้งการโดนยาต้านในตัวของเอ็ดไหนจะรวมร่างกับคนนั้นคนนี้แต่ถึงจะระบุสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้เนี่ยด็อกเตอร์ก็แนะนำว่าให้เอ็ดดี้เนี่ยแยกตัวออกมาก่อนดีกว่าและพอได้คำแนะนำแบบนั้นนะครับเวนอมก็แบบไม่อยากแยกเลยแบบฉันไม่อยากให้นายไปเลยนะแต่เอ็ดดี้ก็บอกว่าฉันจะไม่ไปไหนหรอกแต่ถ้าเกิดฉันสลบหรือตายไปเนี่ยฉันก็ปกป้องนายไม่ได้นะสิห่วยผัวเมียบอนิสู คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดไหมครับคืองานนี้เนี่ยระหว่างที่เวนอมกำลังออกแรงเบ่งเจ้าสกอร์เปียนก็โผล่มาเพื่อจะชิงลูกของเวนอมไปเป็นของตัวเองคือตอนนี้แม็กกาแกนได้ร่วมมือกับ FBI เพื่อที่จะได้กลายเป็นนักรบ symbiote คนใหม่ดังนั้นการต่อสู้เพื่อพิทักษ์ลูกจึงเกิดขึ้นเอาแบบรวบรัดเลยก็คือสุดท้ายเอ็ดดี้ก็เข้าไปนัวกับแม็กกาแกนจนเป็นฝ่ายชนะและปกป้องเวนอมไว้ได้สำเร็จแถมลูกของมันเนี่ยยังถือกำเนิดขึ้นมาอย่างปลอดภัยจริงๆแล้วการที่ลูกๆของเวนอมแต่ละตัวมีสภาพจิตใจที่ผิดเพี้ยนเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการรวมร่างกับ host เร็วเกินไป และถ้าได้ host สุดชั่วเหมือนคาเนตเนี่ยมันจะกลายเป็นฝันร้ายไปเลย ดังนั้นเวนอมและเอ็ดดี้จึงตัดสินใจที่จะฝากลูกเกิดใหม่ไว้กับอัลเคแม็กซ์โดยอนุญาตให้ทำการศึกษาตัวอ่อนได้แต่ต้องไม่ทำให้เด็กเจ็บปวด ความเชื่อใจระหว่างเวนอมกับเอ็ดดี้นั้นกลับมาแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม เพราะหลังจากที่ถูกนำตัวออกมาจากดาวบ้านเกิด symbiote ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย และวันนี้มันก็ได้รู้จักคำว่าครอบครัว หลังจากที่ให้กำเนิดทายาทตัวที่ 7 เอ็ดและเวนอมก็แวะเวียนไปเล่นกับลูกบ่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เอ็ดดี้ก็ได้พบกับชาวครีคนหนึ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน แบบตอนแรกเนี่ยเวนอมกำลังโดนนักรบชาวสกรัลเล่นงานแบบไม่รู้สาเหตุ และก็ได้ชาวครีนี่แหละมาช่วยเอาไว้ พอคุยไปคุยมาเซอร์ไพรส์เฉยเลยครับ เพราะว่านายตัวฟ้าคนนี้บอกกับเวนอมว่า นายจำได้ไหมฉันไงเทลคาคู่หูคนแรกของนาย คือหมอนี่เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะไม่ได้เจอกับ symbiote อีกแล้ว แต่บังเอิญเขาดันไปเห็นเวนอมกับแฟลชออกผจญภัยในอวกาศด้วยกัน เขาก็เลยตัดสินใจตามมาที่โลก ซีนนี้บอกเลยครับว่ามันดูเหมือนหนังเรื่องเพื่อนสนิทอะพอดาการดามาชอบไข่ย้อยแล้วไข่ย้อยก็มีแฟนใหม่อะไรแบบนั้นเลยนะครับ คือพอจำเรื่องเก่าๆได้เนี่ยเวนอมก็ถึงกับร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเลยล่ะครับ และพอร้องไห้เสร็จเทลคาก็นึกว่าเวนอมจะกลับมารวมร่างกับตัวเอง แต่เปล่า เพราะ symbiote ได้บอกว่าขอโทษนะ ขอบคุณที่นายช่วยฉันนะแต่ฉันนะเลือกเอ็ดดี้ไปแล้ว คือบทสนทนาในช่วงนี้นะครับ มันแบบว่า อะไรของพวกท่านเนี่ย พอโดนปฏิเสธปั๊บเนี่ยเทลคาก็ตอบว่าฉันเคารพการตัดสินใจของนายนะเวนอม ฉันละอิจฉานายจริงๆเลยนะบล็อกนายคงเป็นชายที่ยอดเยี่ยมมากแน่ๆเลย และพอจบบทสนทนาที่เหมือนหลุดมาจากนิยายวายนะครับ เจ้าเทลคาก็เปลี่ยนท่าทีจากหน้ามือเป็นหลังเท้าด้วยการโยนลิสอาลานออกจากตัวตึกหวังจะฆ่าให้ตาย แถมมันยังไปรื้อตู้อบที่ลูกของเวนอมอาศัยอยู่แล้วคว้าเจ้าตัวอ่อนมาไว้ในมือ ถ้าฉันไม่ได้ symbiote ของฉันคืนเนี่ย ฉันขอเจ้าหนูนี่ไปก็แล้วกันนะ พอเห็นลูกโดนจับเป็นตัวประกันเจ้าเวนอมก็ออกอาการลนลานทันทีเลยล่ะครับ แม้จะบอกกับเทลคาว่าถ้าเอา symbiote ตัวน้อยไปรวมร่างเนี่ยมันจะทำให้เด็กทรมานมากกว่าจะมีประโยชน์นะ แต่ถึงยังไงเทลคาก็ไม่ยอม และเมื่อการต่อรองไม่เป็นผล เวนอมก็ต้องยอมไปกับเทลคาเพื่อให้ลูกของมันได้รับอิสระ หลังจากที่เทลคาได้สิ่งที่ต้องการแล้วเรื่องราวโอละพ่อก็ยังไม่จบลง เพราะลิสอาลันที่โดนเทลคาเล่นงานเนี่ยสรุปแล้วว่านางเป็นสกราวปลอมตัวมา ชื่อจริงๆของยายคนนี้นะครับมีชื่อว่าเอ็มแลนซ์เป็นนักรบชาวสกราวที่พยายามจะขัดขวางไม่ให้เทลคาได้ตัว symbiote ไป พอหลังจากที่เธอจำเป็นต้องเผยตัวเนี่ยเอ็มแลนซ์จึงเล่าให้ฟังว่าเทลคานั้นมันไม่ได้อยากจะเอา symbiote ไปกอบกู้จักรวาลอะไรหรอก จริงๆแล้วมันเนี่ยแหละเคยปลอมตัวเข้าไปในกองทัพชาวสกรัลแล้วคอยปั่นให้สกรัลกับครีเนี่ยรบกันตั้งแต่สงครามสมัยก่อน นอกจากนี้ร่างกายของมันยังถูกฝึกฝนให้ควบคุม symbiote ไม่ใช่ในฐานะคู่หู แต่เป็นฐานะทาสและเพื่อยับยั้งไม่ให้เทลคาเอาพลังไปใช้ในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกสกรัลเอ็ดดี้และเอ็มแลนซ์จึงคิดจะร่วมมือกันไปหยุดวายร้ายและชิงเอาเวนอมกลับมา แต่ปัญหาอย่างเดียวก็คือตอนนี้เอ็ดเนี่ยเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเท่านั้น จะเอาอะไรไปสู้กับมนุษย์ต่างดาวกันล่ะ ขณะที่กำลังหาทางกันอยู่ symbiote ตัวน้อยที่อยากจะไปช่วยผู้ให้กำเนิด ก็ได้ใช้ความสามารถในการปล่อยฟีโรโมนเพื่อสื่อสารกับเอ็ดดี้ให้เข้าใจว่ามันเอาด้วยกับแผนนี้ แต่ตอนนั้นเนี่ยเอ็ดดี้กลับคิดว่า symbiote ตัวน้อยมันยังเด็กเกินไป มันยังไม่พร้อมหรอกไอ้ยามหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้เนี่ยเจ้าตัวเล็กไม่สนแล้วครับว่าตัวเองจะพร้อมหรือเปล่านะครับรู้แค่ว่าตอนนี้เนี่ยมันต้องลงมือเท่านั้น ว่าแล้วพี่แกก็เลยพังหลอดทดลองแล้วออกมารวมร่างกับเอ็ดจนกลายเป็นสลีปเปอร์ทายาทลำดับที่ 7 ของเวนอม ในภารกิจไล่ล่าเทลคา ในที่สุดการปะฉะดะก็เกิดขึ้นโดย symbiote สลีปเปอร์ที่รวมร่างกับบร็อกเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากๆ ส่วนเวนอมเองก็ตกอยู่ในการควบคุมแบบขัดขืนไม่ได้เลยสักนิด และด้วยความเจ้าเล่ห์ของเทลคาสลีปเปอร์กับเอ็ดจึงตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่พอเอ็ดดี้เนี่ยตะเกียกตะกายเข้าไปจับขาของคู่ต่อสู้สลีปเปอร์น้อยก็ได้โอกาสเข้าไปสื่อสารกับพ่อโดยการบอกว่าถ้าพ่อไม่สู้เนี่ยมันจะใช้พ่อฆ่าพวกเรานะ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือเอ็ดดี้เนี่ยเราจะตายกันหมดเลย ทีนี้พ่อต้องหยุดมันซะ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมคงจะเกิดอาการสับสนนิดๆนะครับว่าการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยเรียกคนที่คลอดตัวเองออกมาว่าพ่อเนี่ยมันคงจะฟังดูแปลงๆหูหน่อยๆ ซึ่งมันจะไม่รู้สึกแปลกเลยนะครับถ้าเราคิดว่ามันเป็นพวกเอเลี่ยน และสิ่งมีชีวิตอย่าง symbiote นั้นเป็นพวกที่ไร้เพศ แต่บังเอิญว่าเวนอมมักจะเรียกตัวเองด้วยสรรพนามของผู้ชาย พอได้ยินคำขอของลูกเวนอมก็พยายามจะดิ้นรนขัดขืนเพื่อไม่ให้เทลคาเคลื่อนไหวได้สะดวกทำให้พันธมิตรฮีโร่เนี่ยหันมาเป็นฝ่ายได้เปรียบจนกระทั่งเอ็ดดี้และเอ็มแลนซ์สามารถช่วยเวนอมได้สำเร็จและทุกคนก็เดินทางกลับมาที่โลกอย่างปลอดภัย ทุกอย่างมันเหมือนจะจบแบบ happy ending ใช่ไหมครับ แต่มันยังไม่จบ มันมีต่ออีกกระจึ๋งหนึ่ง คือหลังจากที่จบการต่อสู้ไม่นานเนี่ย เจ้าเทลคาที่ผูกใจเจ็บก็ตามกลับมาเพื่อที่จะฆ่าสลีปเปอร์ที่ไร้ทางสู้ จุดนั้นเนี่ยเรียกว่าทั้งเวนอมและเอ็ดดี้ต้องทุ่มสุดตัวเพื่อไม่ให้ลูกเป็นอันตราย แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องยอมรับว่าทั้งคู่ก็โดนเล่นงานหนักเลยนะครับ และพอเห็นผู้ให้กำเนิดโดนเล่นมากๆเข้าสลีปเปอร์ก็ทนไม่ไหว มันก็เลยตรงเข้าทำลายสมองของเทลคาและควบคุมร่างจนนักรบชาวครีต้องกลายเป็นทาสที่ไร้จิตใจ และพอได้ภูมิปัญญากับความรู้ของเทลคาสลีปเปอร์ก็อยากจะออกไปเห็นสิ่งต่างๆด้วยตาตัวเอง เขาจึงบอกลาเอ็ดดี้กับเวนอมและหายตัวไป พอลูกบินออกจากอ้อมอกแล้วเนี่ยบรรดาพ่อๆทั้งสองก็มานั่งคุยกันว่า ลูกเราเนี่ยโตพอที่จะเป็นอิสระแล้วนะเราปกป้องเขาเอาไว้ได้และจากนี้เราก็ต้องปกป้องกันและกันด้วยพวกเราเนี่ยจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ใครๆก็รู้ว่าคำว่าตลอดไปใน comic เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับหลังจากการให้กำเนิดสลีปเปอร์ได้ไม่นานเอ็ดดี้กับเวนอมก็ต้องพบกับอุปสรรคครั้งใหม่เข้าจนได้คือหลังจากการจัดการกับวายร้ายแจ็คโอแลนเทิร์นเวนอมก็ลงมือทำร้ายคู่ต่อสู้หนักอีกแล้วแถมสัญลักษณ์แมงมุมยังเปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูป่าเถื่อนกว่าเดิมจังหวะนั้นเนี่ยเวนอมเกือบจะฆ่าตำรวจด้วยซ้ำแต่โชคดีที่เร็กซ์สติ๊กแลนด์ได้มาหยุดเขาเอาไว้ด้วยกระสุนระเบิดที่รุนแรงมากๆ หลังจากที่โดนเร็กซ์จับตัวได้เจ้าเวนอมก็กระสันอยากจะฆ่านะครับส่วนเอ็ดดี้ก็ต้องคอยห้ามไว้ว่าใจเย็นๆเดี๋ยวฟังเขาพูดก่อนคือตอนนั้นเร็กซ์ก็เล่าความจริงของ symbiote อีกเรื่องให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยชิลได้มีโครงการสร้างสุดยอดทหารที่เรียกว่า Sim Soldier ซึ่งใช้ symbiote ในการรวมร่างกับมนุษย์โดยโครงการนี้ถูกใช้จริงในสงครามเวียดนามแต่ผลลัพธ์ของมันกลับจบไม่สวยเท่าไหร่เพราะเหล่าทหาร symbiote เริ่มคลุ้มคลั่งจนนิกฟิลลี่ตัดสินใจทำลาย Sim Soldier ทั้งหมดซึ่งสิ่งที่เร็กซ์ขอร้องเอ็ดดี้ก็คือให้เอ็ดดี้เนี่ยช่วยเพื่อนๆของเขาหน่อยเพราะอย่างน้อยเหล่า Sim Soldier พวกนี้เนี่ยก็เคยเป็นเพื่อนร่วมรบกันมาและคำตอบอีกอย่างที่เอ็ดดี้อยากจะรู้ก็คือในยุคนั้นเนี่ยหน่วยชิลไปเอา symbiote มาจากไหน การสืบเสาะค้นหาความจริงเนี่ยนำไปสู่คำตอบที่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เอ็ดดี้เคยรู้ว่าคลินทาเป็นเผ่าพันธุ์ปรสิตที่ช่วยเสริมพลังให้นักรบฝ่ายธรรมะปกป้องจักรวาลเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องโกหกที่พวกมันแต่งขึ้นเพื่อปกปิดชาติกำเนิดอันเลวร้ายปริศนาที่เอ็ดดี้ไม่เข้าใจว่าทำไมคราวนี้เวนอมจึงคลุ้มคลั่งกว่าที่เป็นเนี่ยมันเกิดจากอิทธิพลของนาวเทพผู้สร้างเหล่า symbiote ที่พยายามจะปลดปล่อยตัวเองจากการถูกจองจำคือเรื่องตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ครับผมจะค่อยๆอธิบายเพราะทุกอย่างมันเป็นผลพวงเกี่ยวเนื่องกันหมดเริ่มจากอดีตอันไกลโพ้นนาวเนี่ยที่เคียดแค้นพวกเซเลเชียลได้ส่งพวก symbiote รูปร่างเหมือนมังกรไปทำลายจักรวาลและมันก็มีลงมาบนโลกจำนวนหนึ่งซึ่งบางส่วนก็ถูกทอกำจัดไปแล้วจะเหลืออยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวที่ชื่อว่าเกรนเดลนี่แหละซึ่งชิลก็ได้สกัดเอา symbiote จากเกรนเดลมาสร้างเป็น Sim Soldier ทีนี้การที่เวนอมเข้าไปแทรกแซงการควบคุม symbiote ของชิลเนี่ยก็ได้ทำให้พวก Sim Soldier symbiote หลุดออกมาบวกกับตอนนั้นนาวเองก็พยายามจะควบคุมและปลุกเกรนเดลจากระยะไกลเพื่อควบคุมมังกรให้กลับไปปลดปล่อยตัวเองออกจากดาวคลินทาแต่ก่อนที่เกรนเดลจะกลับไปดาวคลินทาได้เนี่ยนาวต้องใช้ให้เกรนเดลตามหาชิ้นส่วน symbiote ที่พวกชิลจับแยกออกมาให้ครบก่อนซึ่งพวก Sim Soldier ที่ถูกพวกเวนอมปล่อยออกมาก็กลับไปรวมกับเกรนเดลทั้งหมดแต่แทนที่เกรนเดลจะได้กลับไปดาวคลินทาเพื่อปลดปล่อยนาวให้เป็นอิสระมันกลับออกอาละวาดอยู่บนโลกเพราะยังมีชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งที่หายไป ในตอนนั้นนะครับ symbiote ตัวที่ขาดไปของเกรนเดลเนี่ยความจริงก็คือเร็กซ์สติกแลนนี่แหละครับ จริงๆแล้วหมอนี่ไม่ใช่มนุษย์แต่เป็น symbiote ที่ชื่อไทแรนโนซอรัสซึ่งเคยรวมร่างกับเร็กซ์มาก่อน และพอเร็กซ์ตายไปมันก็ปลอมตัวเป็นเร็กซ์แล้วใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์มาจนปัจจุบัน แต่สุดท้ายพอเอ็ดดี้รู้ความจริงไทแรนโนซอรัสก็ร่วมมือกับเวนอมเพื่อส่งนาวและเกรนเดลเข้าเตาหลอมเหล็กโดยผลของการต่อสู้ก็คือเร็กซ์ต้องสละชีวิตในกองเพลิงไปพร้อมกับนาว ส่วนเวนอมกับเอ็ดดี้ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการที่ใช้ร่างกายเนี่ยดันประตูเตาหลอมเอาไว้ ในช่วงเวลาที่ต่อสู้กับนาวเนี่ยเอ็ดดี้ที่บาดเจ็บหนักก็หมดสติไปนานหลายวันทำให้เวนอมต้องควบคุมร่างของเขาแล้วพาหนี ซึ่งในขณะที่กำลังหนีการไล่ล่าเนี่ยเวนอมก็ได้เดินทางไปที่บ้านพ่อของเอ็ดจนได้รู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของดีแลนเด็กน้อยผู้เป็นลูกชายของเอ็ดดี้บร็อก หลังจากที่รู้ว่าเอ็ดดี้มีลูกชายเจ้า symbiote ก็แกล้งทำเป็นลบความทรงจำตัวเองทิ้ง เพราะถ้าเอ็ดดี้ได้สติขึ้นมาแล้วรวมร่างกันเนี่ยเอ็ดก็จะได้ความทรงจำของมันไปด้วยเพราะทั้งคู่เนี่ยเชื่อมจิตใจกันอยู่ และพอได้สติเอ็ดก็คิดว่าเวนอมคู่หูของเขาได้สูญเสียความทรงจำทั้งหมดไป กลายเป็น symbiote ที่ว่างเปล่าเขาก็เสียใจมากเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยและพอรู้สึกว่าสูญเสียคู่หูไปเอ็ดดี้ก็เลยเดินทางกลับไปหาคาร์ลบล็อกคุณพ่อผู้ห่างเหินของเขา แต่พอไปถึงเนี่ยคาร์ลกลับด่าทอลูกชายเสียหายหายแถมชกเข้าที่หน้าแงจน symbiote ที่อยู่ในรูปลักษณ์ของน้องหมาโกรธ และพยายามจะกินตาแก่ที่มาชกเพื่อนของมัน แต่ในจังหวะที่กำลังชุลมุนเนี่ยเอ็ดดี้ก็ได้เห็นดีแลนเป็นครั้งแรก โดยเจ้าหนูดันเรียกคาร์ลว่าพ่อทำให้เอ็ดดี้คิดว่าเด็กเนี่ยเป็นน้องชายคนละแม่ของเขา โอเค หลังจากที่รู้การมีตัวตนอยู่ของดีแลนเนี่ยนะครับ เอ็ดดี้ก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งดีแลนเนี่ยแอบตามมาขอความช่วยเหลือ เพราะว่าคาร์ลเนี่ยชอบทุบตีดีแลนเป็นประจำเลย เขาก็เลยอยากให้เวนอมไปช่วยจัดการพ่อเขาให้หน่อย แต่ยังไม่ทันที่จะทำอะไรเลยครับ เอ็ดดี้ก็เห็นภาพหลอนของนาวเนี่ยออกมาจากตัวของดีแลนทำให้เขากระอักเลือดและสลบไปและพอได้รับการรักษาเนี่ยเอ็ดดี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าสงสัยเชื้อมะเร็งกลับมาอีกแล้วมั้ง ฉันเนี่ยคงกำลังจะตายแน่ๆเลย เอาล่ะมาย้อนความกันอีกหน่อยนะครับกับดีแลนที่น่าจะได้เป็นตัวละครสำคัญในอนาคต คือในอดีตเนี่ยเอ็ดดี้เนี่ยนะครับเคยคบหากับแอนเวยิงซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทั้งคู่ถูกตามล่าจนเวนอมต้องรวมร่างกับพวกเขาในเวลาเดียวกัน ซึ่งในตอนนั้นแหละเจ้าเวนอมได้ทิ้งโคเด็กซ์เอาไว้ในตัวของแอนทำให้เธอตั้งท้องโดยที่เอ็ดดี้ก็ไม่รู้เรื่อง พอคลอดเด็กออกมาปุ๊บเธอก็เอาดีแลนไปฝากให้คาร์ลเลี้ยง เพราะการรวมร่างของ symbiote เนี่ยทำให้เธอจิตตกชนิดที่แค่เห็นเวนอมเธอก็หวาดผวาอย่างหนัก แม้ตอนนี้เอ็ดดี้จะไม่รู้ว่าดีแลนไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่ในที่สุดเขาก็รู้จนได้ครับ เมื่อตัวเองได้รวมร่างกับเวนอมอีกครั้ง คือจุดแตกหักที่ทำให้เขากับเวนอมต้องแยกจากกันก็คือในตอนนั้นเนี่ยเอ็ดดี้รู้ว่าเวนอมทำแบบนี้ไปทำไม ไอ้ที่เขาคิดว่าเขาเป็นมะเร็งเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่มะเร็ง แต่เป็นฝีมือของเวนอมที่ทำให้ร่างกายเขาเจ็บป่วยแบบนั้น แถมการปิดบังความจริงว่าดีแลนเป็นลูกของเขาเนี่ยทำไมรู้แล้วถึงไม่บอก พอโดนตะคอกหนักๆเข้าเวนอมก็สารภาพว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันอยากให้เอ็ดดี้รู้สึกว่าขาดมันไม่ได้การมาของนอลทำให้เวนอมอยากจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แต่การที่เอ็ดดี้รู้ว่าตัวเองมีลูกเนี่ยเอ็ดอาจจะทิ้งมันไปก็ได้ ซึ่งมันกลัวจะเป็นแบบนั้น โดยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้เวนอมถูกเอ็ดดี้แบบด่ายับยับไปเลย และพอถูกด่าจนสลดเวนอมที่เศร้าสุดขีดก็ได้สร้างร่างของตัวเองขึ้นมาและไปช่วยดีแลนจากเงื้อมือของปู่ และพอพาหนูน้อยมาพบกับพ่อได้สำเร็จ มันก็บอกกับดีแลนว่าถ้าไม่มีฉันอยู่เนี่ยคงจะดีกว่าพวกนายมากกว่าสินะ จากนั้นมันก็จากไป เมื่อสูญเสีย symbiote นะครับ เอ็ดดี้กับดีแลนก็ได้อาศัยอยู่ด้วยกันโดยที่ดีแลนไม่รู้ความจริงเลยว่ากำลังอยู่กับพ่อแท้ๆ จนกระทั่งชีวิตทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นเป้าสังหารของคาเนตซึ่งขณะที่ถูกคลีตัสคาซาดี้ผลักตกรางให้รถไฟทับ symbiote เวนอมก็กลับมาช่วยทั้งคู่เอาไว้ได้ทันเวลา และครั้งนี้เวนอมกับเอ็ดดี้ก็ต้องเผชิญหน้ากับคาเนตที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมการต่อสู้ที่จะปูเข้าสู่อีเวนต์ King in Black เนี่ยเริ่มขึ้นจากตรงนี้ และทั้งหมดผมจะนำมันไปเล่าต่อใน Marvel Events อดใจรออีกไม่นานกับ Absolute Carnage ต่อด้วย King in Black แบบ Non-Stop การรุกรานของเทพแห่ง symbiote จะส่งผลกระทบต่อเวนอมอย่างไร รอติดตามได้อีกไม่นานเกินรอนะจ๊ะ